ป้าแม่ค้า อันนี้กินยังไงแม่ค้าอันนี้นะนี่ เขาเรียกว่าตัวยังไงนี่
ด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าวเนาะคือตาแพงแท้เอาไปเลี้ยงในบ่
ได้
ได้เนาะอู้ตัวบางใหญ่เลยพี่น้อง กินดิบได้อยู่บ่กินดิบพะนะ
ได้ได้
เอากินได้บ่เนี่ยสะ
โอ้ย เอาบุกล้ากินดิบ
ด้วงมะพร้าวพี่น้องตัวบางใหญ่เลยครับอ้าตัว ตลาดหน้าทางเข้าบุรกูลหนึ่ง มีอาหารธรรมชาติขายพี่น้องครับจัดได้อยู่บ่นี่กัดบ่
ได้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 บุกัดจับได้ได้
อู้ <laughs> ตื่นพี่น้องตัวบางใหญ่เลยแม่นี่ อุ้ย มันเกี่ยวมาใส่มือไหมแม่ค้าไหม นี่นี่นี่
เจียว
แม่ค้าอ่ะซิมปอนปอน
อ๋อ
เอาจะว่ากินได้เมื่อกี้จะบอกไหม
เอาค่อยค่อยกินบ่ได้
เนาะ ขายปิ้งเขียดปิ้งนก
ค่อยเห็นเขาจะ แม่นปีนนกปีนดวง
ปิ้งด้วงอันนี้ขายที่ไหน
ไม้ละสองหมื่นกีบ
สองหมื่นกีบอันนี้ก็สองหมื่นบ่อันนี้ก็ได้
แม่นจ้ะ
ปิ้งเขียดอันนี้เนาะนี่พี่น้อง
เอาบ่หอมเนาะ
หอมหอม
หอม ลองไข่หัน
อ่ะลองสองไม้เลยครับปิ้งเขียดกับปิ้ง ปิ้งด้วงพี่น้องอาหาร หน้าทางเข้าเขาเรียกว่ายังบดีนี่อาหารนี่ ตลาดยังอันนี้
ตลาดน้อยบริกูลหนึ่ง
ตลาดน้อยบุรุกูลหนึ่งเนาะ เมนูอาหารพื้นบ้านอันนี้มียังนี่นกยังกันนี่
ลูกนก
ลูกนกบ่กินแล้วบินได้บ่
นกอันนกนางแอ่น
โอ้นกแอ่นเนาะอันนี้เนาะนี่ครับพี่น้องครับนกแอ่นตุ้งนกแอ่นติ้ง
สามไม้ห้าหมื่น
อันนี้คือยังนี่
น้ำผึ้ง
อ๋อน้ำผึ้งน้ำผึ้งสด
น้ำผึ้งสด
ไข่ปิ้งมัสลีเผาพี่น้องครับ
แม่น
ซุปหรือยังไหมคะ
สุกแล้ว
อุ่นเนาะอุ่นมันฮ้อนกินจังแซ่บพี่น้อง
แม่นอุ่นให้มันร้อน กินร้อนๆแล้วแซ่บ
ไปก่อนเด้อ
ใจเด้อ
ได้หนึ่งเมนูทางเข้า Blue Lagoon หนึ่งครับ ที่ยังกินเที่ยงนี่ฮะ
แพ็กมะม่วง <laughs> แม่น
อ๋อเพชรมะม่วงขายเนาะ มะม่วงวังเวียงพี่น้อง
มะม่วงเจ้า อ่าบ่อุดหนุนหยังได้บ่
อันนี้มันยังนี่มากยังนี่ฮะ
อันนั้นส้มโพด
ส้มพดเนาะอ๋อโดยนึกว่าเป็นมะแขวนบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเป็นส้มโพดเป็นส้มปลาอันนี้
ส้มพดพี่น้อง ปลาปิงกบตัวบักใหญ่แม่นี่นี่นี่
อ่า บ่เอาซอยได้บ่
โอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งหอยก็มี
ปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งหอยปิ้งปลาข้อน้อยพี่น้อง มาทุเรียนวังเวียงครับตัวนี้ท่านั้นนี่
เขียบฝรั่ง
แม่นบ่เป็นค้า
อ้อยได้บ่น้ำอ้อยเย็นๆได้บ่ใจละลายได้บ่
<laughs> น้ำอ้อยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเลยนี่
เด้อบ่เด้ออุดหนุนได้เด้อ
สัตว์เลี้ยงน่ารักขนาดเลยครับพี่น้องครับดิ้นเดี่ยวๆอยู่พี่น้อง
คิดยากหยัง
จีหอยปิ้งนกแอ่นตุ้ง
น้ำปั่นน้ำอ้อยบ่ สบายดี
สบายดีกินข้าวแซ่บเนาะแม่ค้าเนาะกับหยังเนาะ
กับมกปลาแดก
มกปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะขายต้มหอยกินมกปลาแดก โอ้พี่น้องเอ้ยนี่
มาแม่จีหอยบ่ต้มหอยบ่
ต้มหอย
แซ่บแซ่บมีแจ่วให้
หอย Vang Vieng ของเด็ดขายถุงละได้อันนี้ฮะ
ตัวหนึงสามสิบ
อ๋อสามสิบพันกีบ กินบ่เป็นนะกินอาหารประเภทนี้นะ ไปเล่นน้ำพี่น้องครับทางเข้าบุรกุลเต็มไปด้วยของกินอาหารธรรมชาติมักนัดมักกล้วยมักม่วงสุกครับพี่น้อง
มีหมากถั่วไปเด้อ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศครับ
มีน้ำสวยบ่ถั่วต้มบ่
มักถั่วต้ม
กล้วยปิ้งบ่
ปิ้งเพิงอย่างไรบ่เนาะ
โอ้พี่น้องแมงจีโร่เนาะอันนี้เนาะ
แม่น
แมงจีโร่ปิ้ง เจียครับพี่น้อง ปลาตัวใหญ่แม่นี่ กินยังได้ไหมคะอันนี้เห็นนะ
อันนี้กินเลยเลยแหละ
กินเลย
ใส่เลย
โอ้โดยโดย ปิ้งเจีย ตั๋วค่าเข้า Blue Lagoon หนึ่งสองหมื่นกีบ มาวังเวียงมาเที่ยว Blue Lagoon หนึ่งครับมีอาหารเที่ยงขาย ใน Blue Lagoon ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ บ่อนเล่นน้ำขึ้นชื่อที่วังเวียงครับมีบ่อนโตนน้ำพร้อมเด้ปิ้งไก่ที่ Blue Lagoon หนึ่งครับอันนี้ขายจะไหนเป็นพอขายนะ
อ่า ตัวหนึ่งเงิน สองแสนกีบ
แล้วครึ่งตัวได้แสนกีบสิบ่โอ้ดูดูดู ตอนเที่ยงคนมานั่งกินข้าวเที่ยงแล้วก็ส้ม คนเล่นโตนน้ำครับ โอ้ป่าพี่น้องครับ น้ำใสขนาดเลยครับ บรรยากาศที่ Blue Lagoon หนึ่งครับ อ่าพี่น้อง น้ำใสครับขนาดเลย สุดๆเลยครับพี่น้องครับ วันนี้คนมาเที่ยวที่ Blue Lagoon หนึ่งนี่ถือว่าหลายเติบครับพี่น้องในช่วงเที่ยง ส่วนหลายก็มากินข้าวเที่ยงพวกตำบักหุ่งปิ้งปลาปิ้งไก่ครับ พี่คนนี้มากับครอบครัวมาจากแขวงคำม่วนครับพี่น้อง มาไกลขนาดเลยครับ น้ำใสขนาดเลยครับพี่น้อง เป็นสี Blue Lagoon ครับสมชื่อเลยครับที่เที่ยวขึ้นชื่อที่สุดที่วังเวียง Blue Lagoon หนึ่งครับพี่น้อง โอ้พี่น้องปิ้งไก่แต่แซ่บเนาะพ่อค้าเนาะ พ่อค้าปิ้งไก่นี่ขายตัวได้พ่อค้า โอ้ ตัวละสองแสนกีบ แม่ค้าตำหุ่งแต่แซ่บเนาะเอาโคกหนึ่งเด้อตำหุ่งเด้อ
เผ็ดบอ
เอาเผ็ดน้อย เผ็ดน้อย เอาตัวหนึ่ง
นี่
เอาตัวหนึ่ง ปิ้งไก่ตัวหนึ่งไง
ตำบักหุ่งนี่มักเผ็ดบ่
เอาเผ็ดน้อยเผ็ดน้อย นี่เด็ดน่ากินครับพี่น้อง ร้านทางเข้าทางในของ Blue Lagoon หนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นเปิดจะโมงจะโมงงานร้านนี้นะ
เปิดจนฮอดหกโมง
หกโมงแลงเนาะอ๋อโดยโดยโดย
แต่เช้า
เออ ตำมักหุ่งพี่น้อง แม่ค้าตำมักหุ่งนี่ขายครกกระไดไหมค้า
ห้าสิบพันกีบ
ห้าสิบพันกีบเนาะ
บ่แพง เผ็ดน้อยเนาะอันนี้เผ็ดน้อยเนาะ
มื้อ มื้อนี้มากินตำมักหุ่งเบิ่งสาวฝรั่งเล่นน้ำพี่น้อง
อืม ชิมพร้อมกัน ตำหูตำมือ
แม่ค้ายิ้มเลยไหมค้า โอเคขอบใจขอบใจงามงาม
เหนื่อยแล้วแล้วยิ้มว่ามื้อนี้
<laughs> เลย โอ้ครับ นี่คือบรรยากาศครับที่เที่ยว ยอดนิยมที่ วังเวียงครับ Blue Lagoon หนึ่งพี่น้อง โอ้ยป่าในครับตัวนี้เลยครับ ของแซ่บมาแล้ว มาไหมคะกินข้าวด้วยกันเด้อ
เชิญแซ่บ
อ่าตัวเป็นไงพี่น้องครับ มาแล้วครับอาหารเที่ยงครับ ตำมะฮุ่งปิ้งไก่ปิ้งเขียดปิ้ง ด้วงมะพร้าวครับเมนู เด็ดที่ Blue Lagoon หนึ่งวังเวียงครับ กินข้าวเบิ่งสาวฝรั่งโตนน้ำที่ Blue Lagoon หนึ่งครับ ตำมะฮุ่งครับแซ่บเลยครับพี่น้อง ตำมะฮุ่งที่ Blue Lagoon นี่แซ่บบ่ แซ่บเพราะว่าลูกค้าเต็มทุกร้านเลยเนาะ แค่ว่าบ่เต็มมันบ่แซ่บพี่น้อง อันนี้ได้ต่อคิวเป็นชั่วโมงจะได้กินฮะ เราเจอเมนูเด็ดครับ signature ที่นี่ครับ ด้วงมะพร้าวปิ้งขายอยู่หน้าทางเข้า ไม้ละสามสิบบาทประมาณนี้ อืม โปรตีนเยอะ กินแล้วหนึ่งเพิ่มพลัง อืม เปรี้ยวอมหวาน เครื่องครบจัดเต็มแซ่บขนาดเลย เอาหายเจ้ามันไหมนี่ พอกินวะ ปิ้งเขียดน้อย มาเมืองลาวนะเขามักกินกะซี่พี่น้องปิ้งกบปิ้งเขียด ต้มหอยจ้ำเจียวปลาแดกสินะ สดๆเลยครับ กรอบแซ่บเอือบเจียวแล้วพี่น้องเนี่ย ปิ้งเขียดเอือบเจียว อืม เป็นไงหัวหน้าอาหารเที่ยง
แซ่บหลายแหละ
แซ่บเนาะ ปีละครั้งเรามาเที่ยว Blue Lagoon หนึ่งเนาะ
ไปโดนมาเถอะ
แม่น คักพี่น้องเอ๋ยแค่ว่ามาที่ไรกับเบื่อเนาะ อันนี้มอบให้ปลาบินเด้อ เยี่ยมเลยครับพี่น้องครับ
แซ่บแบบแซ่บ
แซ่บขนาดเลย อืม
แซ่บนะ
แซ่บแซ่บมันดีครับ อืม แซ่บขนาดเลยพี่น้องไก่มันนุ่มมักแซ่บนัวดี เด็ดสุดนะครับร้านนี้ครับ
ไม่เย็นเราบอกว่าไหน น้ำบอกเย็น
ตำบักหุ่งก็แซ่บปิ้งไก่กะคักมือนะ Vang Vieng นี่พี่น้อง Blue Lagoon หนึ่งครับผาน้ำไส้ คนมาเที่ยวหลายช่วงนี้นะ ส่วนน้ำส้มกับบุปันไดครับช่วงนี้น้ำขึ้นละน้ำหลายละ แซ่บขนาดพี่น้องเลย
ไปนางน้ำแห้งเย็นดีเลยป้าต้องขาก็จนเย็นเบิด
ฝรั่งบ่ครับบ่อนเล่นน้ำที่ Blue Lagoon หนึ่งครับบ้วน ตัวน้ำ เป็นกิจกับเอเวนเจอร์ที่วังเวียงเมื่อกี้กินตำบักหุ่งปิ้งไก่อาหารเที่ยงที่ Blue Lagoon หนึ่งแซ่บหลายพี่น้องครับเมนูเด็ดที่วังเวียงในฤดูฝนครับ เดี๋ยวที่มาจะพาไปเที่ยวทางผาตั้งผาหอมและปลายทางที่กาสีเดี๋ยวเจอกันนะครับผม Mekong on tour พามาเที่ยวลาวหน้าฝนครับ ตอนนี้มาฮอดวังเวียงแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย